บ่เคยจริงใจกับไผ ทั้งหัวใจก็มีแต่เจ้า
มีไผ มีไผ
บ่หัวซา ยอมรับความเป็นจริง
โอ้ย ปั่นโมมา โมมา
เห็นไหมที่เขาเข้ามาดูแล
อ้าว
สำหรับอ้ายแล้วเจ้านั้นมีค่า ที่ผ่านมาอ้ายฮักเจ้าแท้ ให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิงที่อ้ายนั้นมี อยากเอ่ยปากเพื่อว่าแฟน เดินควงแขนที่เจ้าควรดี ให้ฮู้ว่าเฮ็ดแบบนี้ อ้ายมีเหตุผล แสดงว่าเรารักเขา
เบิ่นแล้ว
เดินออกจากเขามาเพราะว่าเรามีเหตุผลว่าเราจน พ่อแม่ผู้ปกครองไม่เห็นด้วยกับความรักของเราครั้งนี้
รอบกองสุดท้าย
นี่แสดงว่าชอบเด็กเลย ต้องบอกพ่อแม่ผู้ปกครอง
รอบกองสุดท้าย
ไม่ออกตัวก่อนเลย
เราเดินออกจากมาจากเขา ถึงแม้ว่าเราจะรักเขาครับ แต่เรามีเหตุผลของเรา เพื่อให้เขาไปในทางที่ดีกว่า